Prius ค่ะ Prius hybrid คันนี้ปี สิบสามพันแปดร้อยเป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับวันนี้ค่ะออโต้เซนคาบัสมีให้ Prius คันนี้เลยนะคะคันนี้แอร์เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ
ขณะนี้เย็นนะลูกค้า
ค่ะแอร์เย็นนะวันนี้นะวันประมูลแอร์ยังเย็นอยู่นะนะคะค่ะแต่ว่ารถทุกคันผ่านการใช้งานมาแล้วและตรวจสอบแล้วลองพิจารณาอีกครั้งหนึ่งได้
เย็น
เย็นค่ะแต่ไม่ได้ฉ่ำมาก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะรถทุกคันผ่านการใช้งานมาแล้วด้วย
ค่ะ คันนี้ไฟเครื่องโชว์นะคะ
ไฟเครื่องโชว์เพิ่มเติม
ค่ะ คันนี้ไฟ เอ บี เอส โชว์ด้วย ไฟเครื่องโชว์ด้วยนะลูกค้าคะ เช็ค hybrid system นะ คันนี้ค่ะคุณลูกค้า
ไฟเครื่องโชว์ไฟเบสโชว์ คันนี้ค่ะสำหรับคันนี้กับ Prius Hybrid ได้ราคาไปอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท
เปิดราคาได้
เปิดมาเลยเอาอะไรมาก่อนแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อได้หนึ่งสบายมาแล้วซื้อต่อไปต่อได้สองพันสิบเป็นราคาแปดพันเป็นราคาหนึ่งหมื่นราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อได้สองพันเป็นราคามากเช่นได้สี่พันราคาเป็นราคาไฟเครื่องไฟเบสโซนาซื้อต่อไปทราบไปแล้วค่ะแปดพันสองราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อได้สองสองหมื่นมากแล้วนี้เธอได้ค่ะแสนบาทซื้อต่อไปต่อได้แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะสองพันราคาเป็นแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะสี่พันราคาเป็นแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองสองแปดราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อได้เลยสามศูนย์ราคาเป็นราคาแสนสองหมื่นแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสองพันราคาเป็นแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองหนึ่งแสนสองหมื่นสองบาทราคาออนไลน์สี่พันราคาเป็นราคาสี่พันราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อได้ค่ะแสนสองหมื่นหกพันแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแปดพันราคาเป็นมากกว่าฉันได้หนึ่งสปาหนึ่งสปาแสนบาทนับเตะสี่ศูนย์ราคาเป็นราคาแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองหนึ่งสี่สองสต่อบิดราคาได้ค่ะแสนสองหมื่นสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองในแสนสองหมื่นสองบาทราคาออนไลน์ออนไลน์ที่หมายเลขสามศูนย์เจ็ดสี่สี่ราคาเป็นแล้วค่ะแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองหกพันราคาเป็นแสนบาทหกพันแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองในแสนสองหมื่นพันแปดพันราคาเป็นราคาหนึ่งสิบแปดหนึ่งสิบแปดแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองห้าศูนย์ราคาเป็นแสนห้าแสนห้าแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแสนห้าหมื่นสองพันราคาเป็นซื้อต่อไปต่อได้สี่พันราคาเป็นราคาแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองในแสนบาทสี่พันหกพันราคาเป็นออนไลน์ค่ะแสนบาทหกพันแสนบาทนับเตะแปดพันราคาเป็นหนึ่งเข้าปาหนึ่งเข้าปาแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแสนบาทแปดพันบาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์นะหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันบาทสามศูนย์เจ็ดสี่สามค่ะหกศูนย์ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแสนหกหมื่นบาทออนไลน์ออนไลน์หมายเลขสองพันราคาเป็นราคาแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองแสนบาทสองพันราคาออนไลน์ออนไลน์หมายเลขสามศูนย์เจ็ดสี่สามหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะแสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะหกพันราคาเปลี่ยนแล้วนะมากกว่าเช่นได้ค่ะแสนบาทหกพันแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแสนบาทออนไลน์ออนไลน์หมายเลขสามศูนย์เจ็ดสี่สามค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันบาท
เชิญเลยค่ะออนไลน์ นับหนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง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  นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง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  นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าหลอดไปหมายเลขสามศูนย์เจ็ดสี่สาม สามศูนย์เจ็ดสี่สามประมูลได้เป็นในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท ไฟเครื่องโชว์ไฟเอสโชว์นะคุณลูกค้าคะ